ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัว
สวัสดีครับ
ครัวคุณต๋อย
คุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
สนุกสนานกันเป็นแบบนี้ประจำนะครับที่สำคัญได้ทั้งเมนูและได้ทั้งไข่ทุกเพราะว่าเรานั้นคู่กัน
นี่
เสื้อยังคู่กับกางเกงแล้วใยตัวเองไม่คู่กับพวกเรา
ตอนนี้เราตั้งใจจะทำให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจึงเอาสูตรอาหารดีๆเอาเรื่องราวดีๆเอาสถานที่ดีๆมาบอกกับท่าน
ครับ
และนอกจากนั้นแล้วท่านมีปัญหาข้อข้องใจในชีวิตใดๆก็ตามเรียนนะครับส่งไปเรียนจนถึงอเมริกา
ครับอเมริกาเลย
ไม่พอ นี่กลับจบมาที่ยุโรปอีกต่างหาก สุดท้ายไปที่แอฟริกา
โอ้โห
3 ทวีป
บ้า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 
ฮะไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้
เอาสักหน่อยก็ได้
ได้
เอาได้เหรอได้เหรอ
ได้
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีครับ
ดิฉันกับสามีตอนนี้ชีวิตแต่งงานของเรามาถึง อะไรเนี่ยน้ำไม่ไหล
ทางตัน
เรามาเอาทางตัน
โอ้โหน้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหล
โอ้โหนี่เขาทำไม่ได้เขาตายเลยนะเนี่ย
มากครับผม
มาถึงทางน้ำไม่ไหลนั่นคือ
ทางตัน
โอ้ย
ชีวิตคู่ของเรางอนแง่นงอแงมาสักพักหนึ่งแล้ว นิสัยไม่ดี ทั้งหลายเริ่มพรั่งพลูเข้าสู่ตัวเขา
อ๋อเหรอ
เขาเฝ้าบอกดิฉันว่าจะพยายามลดละเลิกจริงๆแล้ว ต้องเลิกอย่างเดียวค่ะ
เลิกลดละก็ไม่ได้ต้องเลิก
ต้องเลิกค่ะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็ต้องบอกว่าเลิกจับเจ้าเกียรติค้าน เลิกทำงานเอาหน้า เลิกพูดจาเสียดสี เลิกเป็นหนี้เป็นสิน เลิกหากินทุจริต แต่ถ้าเป็นที่บ้านเลิกดื่มเหล้าขี้ยา เลิกบ้ากามอารมณ์ เลิกนิยมฟุ้งเฟ้อ เลิกเห่อยศศักดิ์ เลิกรักแฟนคนอื่น
แล้วพอเสร็จเขาบอกอย่างนี้บอกสามีเขาอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยสามีเขาตอบมาว่าไงครับ
ก็ไม่เลิกไง ก็ไม่เลิกไง
ไม่เลิกไม่เลิกเหรอ
มันถึงได้คอนแทนไง
อ๋อเหรอ
ก็บอกถึงทางน้ำไม่ไหลอะทางตัน
อ๋อถึงทางตันแต่ไม่เป็นไรอย่าเพิ่งรีบตันเพราะว่าเดี๋ยววันนี้สิ่งหนึ่งที่คุณอยากรู้มากเรื่องของ
ประโยชน์ของดอกขจรหรือว่าดอกสลิด
นี่ แม่ผมชอบที่คุณเขียนจดหมายมากๆเลยน้อยคนนะจะเรียกดอกขจรว่าดอกสลิด
ครับ
คือจริงๆเป็นคำสุภาพของคำว่าดอกขจรเขาเรียกว่าดอกสลิด
ครับ ฮะ
และหน้านี้เป็นหน้าของเขาเลย
ใช่ครับ
แล้วมันมีเพลงของเขาอยู่ด้วยมันมีเพลงของเขาอยู่
โอ้
ยังไงครับ
ด้วย ถ้าท่านไม่รู้ไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จัก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ ฟังเพลงของดอกขจรครับ
ตึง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 หอม เอ่ย หอมดอกขจร
กฐินกฐิน นั่นของกฐินนั่นของกฐิน
ผมฟังอัลบั้มไหนอ่ะ
ฮะ
เราแสดงว่าฟังอัลบั้มผิดมา
ฟังอัลบั้มผิดระวังให้ดีเดี๋ยวอาจจะมีปัญหา เพราะว่ามีบางคนมีปัญหาใหญ่โต
เอาขอโทษขอโทษ
เรื่องอัลบั้มผิดอัลบั้มถูก
ขอโทษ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 
โอเคมีประโยชน์
มาเรามีประโยชน์นะฮะบอกประโยชน์เลยในขณะเดียวกันเดี๋ยวศาสตราจารย์จะช่วยทำหนึ่งเมนูโชว์ท่านผู้ชมเลยก็คือ
มา
เอาประโยชน์เอาประโยชน์
ดอกขจ รผัดไข่กันละกันนะครับประโยชน์ของดอกขจรนะครับอย่างที่คุณโก๊ะบอกไปแล้วดอกขจรหรือเรียกว่าดอกสลิดนั่นเองยอดอ่อนผลอ่อนและดอกใช้รับประทานเป็นผักสดหรือนำมาต้มหรือลวกให้สุกใช้รับประทานร่วมกับน้ำพริกก็ได้ส่วนดอกนะครับยังสามารถนำไปปรุงอาหารได้อีกหลายเมนูเช่นแกงส้มแกงจืดแกงเลียงผัดไข่นะครับชุบแป้งทอดยำนะครับข้าวต้มดอกขจร
ผัดน้ำมันหอยอย่างงี้เนาะ
ผัดน้ำมันหอยก็สามารถเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดได้คุณค่าทางอาหารโภชนาการที่สำคัญ
เป็นยังไงครับ
ที่ได้รับต่อ100 กรัมดอกขจร100 กรัมนะ
ให้พลังงานเท่าไหร่ครับ
ให้พลังงาน72 แคลอรี่ครับ
โอ้ให้เยอะมากนะ
ให้เยอะ
100 กรัมให้72แคลอรี่
ใช่คาร์โบไฮเดรต 10.6 กรัม
โอ้
วิตามิน A วิตามิน C แคลเซียมฟอสฟอรัสสูงมากในดอกขจร
รับสรรพคุณทางยา
แน่นอนต้องมีครับนะฮะสรรพคุณทางยาดอกและยอดใบอ่อนนะครับช่วยบำรุงโลหิตบำรุงหัวใจนะดอกและยอดใบอ่อนมีวิตามินสูงรับประทานเป็นประจำช่วยบำรุงสายตา
อ๋อ
อย่างนี้
นอกจากโลหิตหัวใจสายตา
โลหิตหัวใจ
สายตา
สายตาได้อีก
ช่วยรักษาหวัดที่เกิดจากนะการตากลม
ครับ
นะครับหรือการตากอากาศเย็นๆช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนศีรษะปวดหัวคลื่นไส้อาเจียน
คนโบราณเนี่ยคลื่นไส้วิงเวียนเนี่ยเขากินดอกขจรกัน
ถูกต้อง
อ๋อ
จริงๆ
ขับเสมหะแก้เสมหะ
ใช่ ไอ้ที่
บางทีเสมหะมีโลหิตออกมาอีกแก้ดีช่วยแก้อาการท้องอืดท้องเฟ้อเลอเหม็นเปรี้ยวบำรุงฮอร์โมนของสุภาพสตรีแบบนี้ที่ฮอร์โมน
ฮ่า บำรุงฮอร์โมนอีกต่างหากนะฮะ
ไม่ใช่อันนี้อ้วน
เนี่ยช่วยบำรุง
ช่วยรักษาไอ้หวัดเมื่อกี้ที่เขาบอกว่า จากการเกิดการตากลมใช่ไหม
อากาศ
ตากลมอากาศ
ผม
เย็นอากาศ
เย็น
มาดีใจมากเลยผมเห็นสคริปต์ผมกลัวคุณอ่านผิด
เปลี่ยน ทำไมครับ ทำไม
แล้วจะไปตากลม
ช่วยรักษาหวัดที่เกิดจากการตากลม ไม่ใช่ครับตากลม
เอาง่ายๆ
ตากลม
หวัดที่ไม่มีเชื้อโรคอะนะฮะช่วยบรรเทาได้เกิดจากอากาศแต่ว่าถ้าหวัดมีเชื้อโรคก็ไปหาหมอนะครับ
ครับ ใช่ แต่คุณเชื่อผมเลยใครไม่เคยรับประทานไปทานสะดอกขจรนะฮะอร่อยจริงๆสดก็อร่อยนะครับชุบแป้งทอดก็อร่อยหรือเอามาลวกนะครับแล้วก็ใส่กะทิก็อร่อยเอาไปทำยำก็อร่อย
ครับ ในขณะที่ ครับผมในขณะที่รอศาสตราจารย์ทำไข่เจียวดอกขจรอยู่ตอนนี้เรามีผู้ช่วยนะมาทดลองอันนี้
ฮะ
เรากินดอกขจรทอดไหม
แกงส้มดอกขจร
ได้ ค่อยๆนะค่อยๆค่อยๆอย่าแกล้งเขา
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
อย่าไปแกล้งเขา
ไม่แกล้งกินได้โอ้โห
คุณณวัฒน์เนี่ยอะไรก็ดีเสียอย่างเดียวอ่ะไม่ดี
ส่วนมาก นั่นก็คือไม่ดีหมดเลย
ไม่ใช่ชอบไปแกล้งเขานี
เอาต่อไป
เดี๋ยวนะ
่
เสียสละช้อน
จิ้ม
ดอกขจรบำรุงสายตา โอ้โห
โอ้ย
เนี่ยเห็นไปถึงหัวใจของเธอเลยอะ
เอา
นี่บอกตรงๆนะใส่แว่นเธอไอตาตี
เอาแกงเลียงแกงเลียง
อะไรอะ
เป็นไง น่ากินไหม อ้าวแกงจืด
แกงจืด เอ้นี่คุณคิดจะให้เขากินหมดเลยเหรออ๋อช่วงรอ
แกง ช่วงรอนี่ช่วงรอมันจะได้สัมผัสบอกท่านผู้ชมมันอร่อย นะครับ
มีอีกมียำดอกขจรแต่ยำเนี่ยผมอยากกิน
ยำดอกขจร
ยำดอกขจร
ยำดอกขจร นะครับ แล้วถ้าดอกขจรล้างสดๆฮะ
เดี๋ยว อันนี้ยำหรือดอกขจรลวกมะนาวเนี่ย
พอแล้วครับ
เอามาดูเมนูของเชฟใหญ่แล้วนี่
ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้เป็นอะไรฮะ
เดี๋ยว
อะไรครับผิดพลาดอะไรกับเมนูไหนครับ
ขจรอะ
ยำดอกขจร
ขจรลวกมะนาว
ไม่ใช่เปรี้ยว <coughs> ตาไม่ดี
ฮะ
ทำไมฮะ
จิ้มไปเนี่ยพริกทั้งนั้นเลย แล้วนึกว่าดอกขจร โอ้ยแต่มันเปรี้ยวมากนะครับ
อ่า
เปรี้ยวมาก
ขอบอกข้างนอกนิดนึงที่ทำมานะครับโปรดิวเซอร์เล็กนะครับ
อ่า
ยำดอกขจรของคุณเนี่ย
ฮะ
จะให้วิตามินซีสูงมาก เพราะว่าเปรี้ยวเหลือเกิน
มากกว่าปกตินะครับผม
อันนี้ครับมาดูในนี่กระทะกันดี
โอ้โหเปรี้ยวปี๊ด
นี่กำลังฟูฟ่องฮะ
กว่า กำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าทำง่ายอย่างสูตรนี้เราไม่มีสูตรตายตัวท่านผู้ชมจะใส่น้ำมันหอยใส่ซีอิ๊วขาวใส่อะไรก็ใส่ไป
เฮ้ยคุณโก้คุณทอดไข่ได้สวยมากเลย
เก่งมากนะฮะ
เดี๋ยวดูฮะเดี๋ยวนี่เสร็จปุ๊บเสร็จเลยปุ๊บ
โอ้โห
เนี่ยเห็นไหม เฮ้ยคุณทอดไข่ได้สวยจริงๆ
เนี่ยพี่กระโจนเนี่ยจนแก้วอะไรจะหกหมดแล้ว
สวยมากๆเลยท่านผู้ชมลองดูนะครับดอกขจร
เอาสองแผ่น
ฤดูนี้
เป็นของที่มีประโยชน์จริงๆและ
ครับ
ฤดูนี้กำลังออกกันอยู่ บางทีถ้าเกิดว่าไปตามตลาดเนี่ยแล้วสมมติว่าตลาดบ้านนอกบ้านนอกหน่อยถึงจะมีขายนี่
ครับ ครับ ฮะนี่โอ้โหเก่งมากโอ้
ดอกขจร
<coughs> ดูเขาทำ
โห
ดูเขาทอดไข่สวยขนาดนี้จะไม่ลองก็น่าเกลียดครับ
ฮะนี่
ต้องลองหน่อยนะครับ
นี่
นี่โหฝีมือคุณโก้ไม่มีครับ
ระวังนะครับร้อนนะครับ
ไหนลองนิดนึงดอกขจร
อร่อย
ดอกขจร
นี่ครับ
โอ้ ไม่มีอาการเลย
ผมบอกแล้วของร้อนทำอะไรผมไม่ได้นะครับผมบอกแล้ว
อร่อยนะ
อร่อยมากครับ
พี่ไม่ร้อนเห
อร่อยมาก
โก้ทอดไข่อร่อยจริงๆอ่ะ
รอ
โก้ทอดไข่ได้อร่อย เอาอีกหน่อยไหมฮะเอาอีกหน่อย
อร่อยมาก
ผมไม่เอาแล้วฮะ
ไหมไม่เอาแล้วนะ ก็ขอฝากไว้นี่เป็นเมนูที่เป็นประโยชน์จริงๆนะฮะกับสุขภาพท่านหัวใจได้แน่นอน
สุขภาพ ครับ
สายตาได้แน่นอนนะทางเดินหายใจได้
ได้
ได้
แน่นอน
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 ห่างไกลไข้หวัดด้วย
และเป็น ที่ชอบมากๆคืออะไรรู้ป่ะ
ครับอะไรครับ
100 กรัม
ลิ้นพองแน่นอน
อ๋อ
100 กรัมเนี่ยให้ประโยชน์มากมายตั้ง
72 กิโลแคลอรี่
72
กิโลแคลอรี่
โอ้โหเยอะมาก
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ มีผัดมันกุ้งครับ มันหอมจริงๆอะเส้นหมี่ผัดให้มันออกไม่ไหม้นิดนึงจะได้มีความหอมแล้วถามว่าดูยังไงถึงจะรู้หอมคุณใจเทพบอกคุณจะว่ามีจมูกไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hello YouTube
สวัสดีครับ YouTube
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับ
ไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผม
อย่าลืมนะครับพี่ครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่ BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะ